แต่ก่อนยายแข็งแรงดียายนอนวัดช่วงเข้าพรรษา ผมจำได้นะ จำผม
กำลังมาหาหัวหน้าครับพี่น้อง บัดนี้ก็สิไปงานวงนะคะ มื้อแลงมีหมอลำแม่อุดมศิลป์เด้อพี่น้องเด้อ แขกก็กำลังเริ่มมา ไปร้อยเอ็ด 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 แม่ บ่บ่ได้อยู่ครับ แม่น ไปร้อยเอ็ดก่อนเด้อยาย
พอท่านได้เห็นแม่
เอาพ่อเรากินข้าวอยู่ไส
ย้ายเราอยู่ไหน แม่อุดม
มื้อแลงมีหมอลำอุดมศิลป์มาเด้อ แขกก็มาหลายขอบคุณหลายๆนะครับ อ้าย หัน แม่ เห็นบ่จำได้อีหลี แม่อุดมศิลป์
สวัสดีค่ะ
เต็มสูบเลยเด็ก
เอาว่าบ่ให้ขึ้นรถมาก็ขึ้นมาจะว่าแดงโจ้โก้ เอาคาพวกเรียน
ผมสั่งพันหนึ่ง
เออเออแม่ก็ว่าอันละพัน
อันนั้น
เสียดาย
ก็ได้อยู่ฟังเลยแต่
บ่เป็นหยังเป็นหยัง พอใหญ่ยาวกามา
เออแล้วเรามาเลยแม่แล้วค่าใช้จ่ายยังบอกอยู่
เอาใส่ละกระเป๋าตังค์
แม่ลูกสิเบิ่งผ่านออนไลน์เด้อ
กาชาติร้อยเอ็ดไปกินมาเที่ยงคืน สิล่ำหอจังโมง
ไว้ล่ำจะไว้กี่การล่ำ
เตยเตยล่าผมถือสอดแจง
เอาพี่ปัวบอย
บ่แม่เอาเอาไว้นี่ล่ะเดี๋ยว
บ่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 
เอา
เอาอีนางบ่เอากระเป๋าตังค์ใส่ให้แม่
แม่ทาลูกเนี่ยเด้อ
ไม่เสีย
ซุมมูนี่มันอยากฟัง
แม่ทาลูกเนี่ยเด้อ
ฮะ
ทาเด้อ
ค่อยๆล่ำเอา
ค่อยๆล่ำหน่อยๆเอา
ล่ำงานเอ็นดีผู้ใดว่าเศร้าง่ายว่ามีผู้ฟังก็ต้องล่ำตัวสนุก
อาจารย์โจกับมานำบัดนี้
เอา อัน กูสิไปนำมึงเด้หำรถข่อยเต็มเด็กน้อยนักศึกษาว่าพอให้ไปมันก็แล่นมา หมู่ข่อยสิไปแต่ผู้เฒ่า
แม่โอ้ยบอกบอกแม่อยู่ให้แม่ปานมานำเด้อ
ตัวโกงในตำนานนี่ เปิดเบิ่งดู
อ่า
เออ
เบาหวานกินใกล้สิ
อาร์ตเห็นแล้ว
ดาวไล่ในตำนานแล้วก็เป็นดาวไล่ที่เป็นต้นแบบของหมอลำเดี๋ยวนี้เลย
มรณภาพแล้ว
อันนี้คือต้นฉบับนี่
แม่อย่าฝ่าวลงเด้อ อืม
ว่าแต่หลวง
ถ่ายภาพนิ่งงานน้ำ
ครับ
ว่าแต่เพิ่นอันนั่นแล้วกะ
แม่ภาพนิ่งนะครับ
หมู่แม่กะลำโลดเนาะ
แม่มองกล้องหน่อยครับ
ครับ
แม่มองกล้องนี่นี่ไง โอเคครับ
แม่แม่ขอแสดงความเสียใจด้วย
บอย เดี๋ยวป้าลูกให้แม่ขอเนี่ย
ธรรมดาเหล้ากับแปดแล้วล่ะ
ลูกสาวเขา ชอบมากเขาบอกว่าให้พี่เขาถ่ายรูปพี่บอย
ถ่ายรูป
กับแม่ให้ดูหน่อย
แต่กี้ผมเคยไปวงน้ำแม่ไปน้ำอาจารย์เกณฑ์กีฬาแหม
ค่ะค่ะ
บ้านนั่น
อืม
โมะยังก่อน บ้านน้องขอนเนี่ยเกณฑ์กีฬาเซเว่เนี่ย
ที่ปักธูปใส่หัวน่ะ
เออไปเรียนตลกอยู่ว่านี่ผมก็เคยไปล้ำน้ำเพลิน
เพิ่นปักธูปใส่หัวดีนั่นเกณฑ์กีฬาน่ะโอ้ยคิดฮอด
แต่หังน้อยอยู่แม่ก็สิจื้อบ่ได้
อ้าว วาสนาไปมัน เบิ่งดูเพิ่นบ่ขาดใจเพิ่นเพิ่นเพิ่นเบิ่งอันแม่ใหญ่เจ้าของลำมื้อคืน
เออ
บ่ได้